เมื่อวานนะครับผมได้ลงคลิปไอ้เขมรมันกลับมาใช้สะพานเหล็ก หลังจากที่สะพานหลักของมันโดนกองทัพอากาศของเราถล่มแล้วก็ขาด คลิปเมื่อวานนะครับมันกลับมาใช้สะพานเหล็กทีนี้มันรับน้ำหนักรถใหญ่ไม่ไหวนะครับสะพานของมันก็ถล่มแบบนี้เลยนะครับตามภาพ หลังจากสะพานเหล็กอันนี้ถล่มพังลงไปในแม่น้ำนะครับ น่าจะเป็นห้วยที่บ้านมันนะ และมันก็ขยับมา ทำสะพานชั่วคราวนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ ตามภาพนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สะพานชั่วคราวของไอเมนนะครับแม่มันมีความพยายามจริงนะครับเนี่ย อันนี้พังมันก็ขยับไปทำอันนี้ ช่วงนี้น่าจะน้ำแห้งนะครับไอเมนมันเลยทำสะพานชั่วคราวใช้ไปก่อนเพื่อส่งเสบียงส่งกำลังพล นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสะพานใกล้ๆกันติดๆกันเลยนะครับ หลังจากไอ้ตัวเหล็กเมื่อวานเนี่ยพังถล่มแล้วรถ เทรลเลอร์รถบรรทุกติดอยู่มันก็ขยับมาทำตรงนี้ ดูนี่นะครับตามคลิปเลย สถานการณ์การสู้รบ การปะทะกันระหว่างเรากับไอเมนนะครับก็ยังหนักอยู่ที่เนินสามร้อยห้าสิบเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆเจอทหารกล้าของเราหนึ่งท่านแล้วนะครับเจอร่างแล้วเหลืออีกหนึ่งร่างนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราเจอทหารกล้าของเราอีกหนึ่งร่าง เราจะถล่มเนินสามร้อยห้าสิบแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ร่างทหารของเราเกิดเราไป ถล่ม ร่างทหารของเราอาจจะหายไปนะครับ นี่ความคิดผมนะครับ ตอนนี้น่าจะรอให้เจอร่างทหารกล้าของเราก่อน เมนมึงไม่รอดแน่นะครับ ใน Facebook นะครับก็มีหลายคลิปที่เขาบอกว่าเราถล่มเนินสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ ล่าสุดนี้ยังนะครับน่าจะรออย่างที่ผมว่านะครับรอเจอร่างทหารกล้าอีกหนึ่งท่าน แล้วเราจะถล่มเนินสามร้อยห้าสิบแน่นอนครับ